สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับโฟ KRsmartCar ครับวันนี้มีรถเก๋งครับประมาณหนึ่งคันนะครับสุดพิเศษเลยครับผมกับ Toyota Yaris เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม เริ่มจดทะเบียนใช้งานปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับนี่ โฉมใหม่ ล่าสุดแบบนี้เลยนะครับผมก็ได้เป็นสีพิเศษด้วยนะครับ ก็ตัวรถเนี่ยจะเป็นสีเขาเรียกว่าสีอะไรสีเทาคล้ายๆพวกเทาแลโบอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ข้างหน้านะก็จะเป็นกระจังหน้าด้านล่างนะครับก็จะเป็นสีดำเงานะครับผมส่วนชุดไฟตาก็จะเป็น ระบบไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมไฟ daylight นะครับ อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูรอบคันนะครับเดี๋ยวเราให้ดู
เข้าเครื่องอ่ะ
เครื่องยนต์ก่อนเลยครับ ก็ตัวรถมันจะเป็นสี two-tone นะครับเอ่อ หลังคาสีดำนะครับ ตัวรถสีเทาหลังคาสีดำนะครับผมที่สำคัญนะครับเป็นรถบ้าน ซื้อเข้านะครับผมเจ้าของขายเองเลยนะและพิเศษแบบมากกว่านั้นนะครับเลขไมล์แค่ สามพัน กิโลตอนซื้อเข้าเลขไมล์มัน สองพันเก้าร้อย กว่าไปเช็คนู่นนี่นั่นมันก็เลยเป็น สามพัน เศษๆนิดๆนะครับผมกับราคาสุดพิเศษครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถใหม่ออกห้างเท่าไหร่นะเจ็ด เจ็ดแปดแสนนะ
อ่ามีมี
อ่าฮะ
มีให้เห็น
ใช่ครับ วันนี้เหลืออยู่ห้าแสนเศษๆนี่ครับผมเครื่องยนต์เป็นนวัตกรรมรุ่นใหม่ละนะครับผมเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับผม วี วี ที ไอ อี นะครับ นี่ครับให้ดูเรื่องของจุด mark ในเครื่องยนต์ก่อนนะครับแล้วก็จะได้ไปดูโครงสร้างโดยรอบกันนะครับ ย้ำราคานะครับผม ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท warranty ศูนย์นี่คืออยู่ครบๆเลยนะครับ นี่น็อตฝากระโปรงน็อตตรงซุ้มล้อนะครับผมเม็ดอาร์คจุดต่างๆนะครับผมอยู่ครบนะครับเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ซี ยู เนี่ยก็คือมีรับประกันของทางเอ่อ warranty ศูนย์อยู่แล้วแล้วก็มีรับประกันให้จากทางเรานะครับผมส่วนคันนี้เบรก เอ บี เอส มันจะอยู่หลังแบตเตอรี่นะครับคุณลูกค้าอาจจะเห็น ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ อ่าชัดแล้ว โอเคอ่าแล้วก็นี่ครับแผ่นกันความร้อนให้ดูว่าเนี่ยรถเลขไมล์แค่ประมาณ สามพัน โลอ่ะมันเรียกขนาดไหนนะครับ โอเค อ่ะไปดูด้านเอาด้านไหนก่อนดี
อ่าด้านนี้ก่อนแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยววนมาด้านนี้เลยครับ กันชนด้านหน้านะครับผมรอยต่อระหว่างแก้มกับกันชนครับ แนบสนิทชิดเชื้อแบบนี้เลยอ่าขออนุญาตปิดฝากระโปรงสักครู่หนึ่งนะครับผม นี่ครับ ปิดง่ายๆแบบนี้เลย มาดูเรื่องล้อกันนะครับ ล้อแม็กนะครับผมนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่ของ Toyota Yaris นะครับ เป็นล้อขอบ สิบห้า นิ้วใช่ไหมครับ ใช่ ยาง ปียี่สิบสาม เดิมศูนย์ติดรถมาเลยนะครับ
ครับ
โอเค อ่ะ ก้าวไกลไปหน่อย <laughs> อ่ะ
<laughs> เหมือนเป้าแตกแต่ไม่ใช่
แล้วก็ <laughs> ด้านข้างนะครับผมก็จะมีเป็นไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างได้จะเป็นสีดำเงา ซึ่งจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็สีหลังคานะครับ แล้วก็ตรงมุมกระจกด้านข้างนะครับ ผมก็จะมีตัวเตือน
กล้องถอย
แล้วก็มีกล้อง มีกล้องด้านข้าง ก็คือมันเป็นกล้องรอบคันนะครับผม แล้วก็มีเป็นตัวเตือนตรงนี้ นะครับ
อ๋อไม่เห็นเท่าไหร่
อ่ะโอเคครับ ไม่เป็นไร ก็จริงๆแล้วคันนี้คือรถมันก็มีกล้องรอบคันใช่ไหมครับ เมื่อกี้ด้านหน้าก็มีกล้องอยู่ ไม่รู้คุณลูกค้าเห็นหรือเปล่านะ เห็นป่ะ เห็นสิ อ่า นี่ครับ ด้านข้างอันนี้เริ่มที่แผ่นเพจก่อนเลยนะครับ โอเค
ยี่สิบสาม
รถปีเลยเอ้ย ยี่สิบสามนะครับ นี่เลขตัวถังเลขอะไรอยู่ครบครับผมแต่ดูว่ารถเลขไมล์สามพันโล
เออเออ
แกะไม่ออก <laughs> อ่ะ ออกแล้ว
โอ้โห
โอเค อ๋อ เขาก็กันเรื่องของถุงลมนิรภัยด้วยแหละนะครับ นี่ครับ รถเลขไมล์สามพันโล โอ้โห สวยจริง นะครับ สวยกว่านี้ก็ต้องเป็นรถศูนย์ป้ายแดงแล้วแหละนะครับ
ได้ครับ
จริงๆแล้วมันก็เทียบเทียบรถป้ายแดงได้นะ ก็คือทุกอย่างมันอยู่เหมือนเดิมเลย ผิดกันแค่ว่าเลขไมล์ที่มันได้มีการ ขับเคลื่อนขึ้นมาแล้ว แล้วก็ล้อยางที่มีการวิ่งวิ่งไปสัก สามพัน โลนะครับ แต่เดี๋ยวออปชันข้างในนะครับผมจะอธิบายกันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็
ให้ดู
ความโดดเด่นของหน้าจอนะครับ จอใหญ่เบ้อเร่อเลย
ที่ ใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ อ่ะโอเค นี่ครับผม นี่เดี๋ยวจะได้ ลองลองวนๆขับให้ดูเรื่องกล้องเรื่องอะไรข้างในด้วยนะครับ นี่ครับผมเบาะหนังนะครับ รอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะถุงลมนิรภัยก็มีให้รอบคันนะครับ นี่ตรงแผงประตูก็จะมีเก็บ detail เป็นงานหนังนะครับผม เก็บไม่ครบเลย สักครู่นะครับ
พี่พงษ์นักแกะฮะ
โอ้โห
ไม่โอเค
มือสั่น นี่ครับ
เออ
ฝั่งนู้นน่าจะไม่ได้แกะแล้วนะ
เออ
นี่ครับเม็ดอาร์คกลมๆคมกิ๊บนี่ <laughs> เดี๋ยวพอแกะมันบ่อยๆนะครับผมก็จะแกะง่ายๆแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวเปิดฝาถังให้ดูนะครับผมว่ารองรับน้ำมันอะไรบ้าง
ได้ครับ
นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับผม ก็มันจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าในบางเครื่องยนต์เนี่ยก็จะรองรับได้ไม่เหมือนกันนะครับคันนี้ก็ อ๋อรองรับ อี ยี่สิบ นะครับผมก็คือเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า ทั่วไป นะครับรองรับได้ถึง อี ยี่สิบ นะครับแต่ว่า อี แปดห้า ไม่ได้รองรับนะครับถ้าเติมเข้าไปอาจจะ แงบ <laughs> แงบไปเลยนะครับผมอ่าได้
เงียบ
ข้างหลังจะเป็นดัมเบรกอยู่นะครับ นี่ด้านท้ายครับ โลโก้ไฟท้ายอะไรอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นงานหุ้มเคปล่านะครับตรงกันชนด้านล่างแบบนี้ ท่อเดิมๆเลยนะครับ
อ่า
อ่ะมีอะไรมาให้ด้วย มีอะไรมาให้ด้วยเนี่ย
ถุงยังชีพ
อ่าของโตต้าเลยนะ
อืม
มีมาครบนะครับคุณลูกค้ายกให้ไปเลยนะเปิดได้ไหมเอ่ย
ได้ได้ได้
ก็ต้องได้แหละมีเป็นเชือก
อ่ะไปดูเลยดีกว่าอ่ะ
เชือกเชือกลากอ่ะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวสักครู่นึงเดี๋ยวเปิดให้ดูด้านล่างก่อนเดี๋ยวหรือทีเดียว
ได้
แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับข้างล่างนี่คือก็จะเป็นหลุมยางอะไหล่นะแต่ว่ารุ่นใหม่ๆเขาไม่ได้ให้ยางอะไหล่มาแล้วก็มีเป็นชุด
ปะ
เติมลมชุดปะยางเบื้องต้นนะครับมีให้ โอเคหรือว่าถ้าไม่งั้นก็ไปถอดตรงนี้ออกแล้วก็ใส่ล้อยางอะไหล่ก็ได้นะครับ นี่พื้นกาวเดิมๆเลยนะ
อ่าดูได้นะ
โอเค
อ่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงตรุษจีน
อ่าวันนี้เป็นวันเป็นวันตรุษจีนนะครับผมก็ จะมีเสียงประทัด รอบๆนะครับมาเดี๋ยวแกะให้ดูกันว่าเนี่ยได้อะไรไปบ้าง
อ่าฮะ
นี่เป็นที่ลากรถ นะครับเป็นสายเบลต์ลากรถนะครับ หนึ่งชิ้น
ไม่ได้ไฟปะ
ไฟสปอตไลท์หนึ่งดวง นะครับของทางศูนย์
อืม
ที่เขามอบให้มานะครับ
ปีมาใหม่นี่ให้ของเยอะมากเลย
ใช่ครับผม เห็นไปพร้อมๆกันนะครับทุกท่านอ่าสายพ่วงแบต
อ๋อ
อ่าสายสายจัมแบตนะครับ สายดำสายแดงนะครับผมอันนี้ก็เก็บข้างในดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเก็บยาก อ่าอีกอันนึง นี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะแล้วก็
นี่
ที่ตั้ง
เสาสามเหลี่ยม
อ่า
เหมือนของเบนซ์เลยนะ
ใช่ครับมีให้เรียบร้อยนะมีไฟสะท้อนมีอะไรเรียบร้อยนะครับผม
อ่า
นี่ประมาณนี้ที่ว่าคุณลูกค้าจะได้รับไป นะครับ
ใครไม่เอาให้ผมได้นะครับ
ใช่ครับอย่างเช่นสมมติว่าวันมารับรถเนี่ยเฮ้ยมันเกะกะมันนู่นนี่นั่นก็เดี๋ยวโยนขึ้นหลังรถผมได้เลย
อ่า
นะครับอ่าลูกค้าให้ <laughs> โอเคครับ
เก็บครับ
เก็บสักครู่หนึ่งนะครับผม
อืม
เก็บง่ายนะครับผมเก็บง่ายแกะออกใช้งานง่ายนะครับ ก็ ท่านใดที่สนใจนะกับคันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็สนใจนะสามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงในที่ เค อาร์ สำนักงานใหญ่นครปฐมนะครับ อยู่เส้นถนนมาลัยแมน ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สิบสี่ ครับ อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกับแบงแสนไป สุพรรณบุรีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันต่อนะครับ เมื่อกี้ดูอุปกรณ์เครื่องมือที่ว่าเขาแถมมาแล้ว นี่ครับน็อตไม่แกะไม่ถอดนะเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงมารีวิวตรงกลางแดดแบบนี้ก็คือสีอ่ะถ้ามันดูในร่มมันจะทึบๆมืดๆมนๆไปหน่อยนะครับผมพอออกแดดมันก็จะสวยนะครับ
อ่า
เพราะว่ามันสีมันหลายเฉด ส่วนตัวก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน นะครับ แต่มันก็เป็นเทา
น่าจะสีเทาแถบ
เทาแลมโบรุ่นใหม่อะนะครับ
ไม่ไม่สีเทานี่แถบออสเตรเลีย
อ่า
ในช่วงตอนสิบเอ็ดโมง
ใช่ครับ ถ้าเนี่ยข้าไปออสเตรเลียก็คือมันจะเป็นเทาเลยนะครับผม
อ่า
แต่ว่าต้องไปถึงนู้นตอน สิบเอ็ดโมงนะ สิบเอ็ดโมง
ใช่
สิบเอ็ดโมงบ้านเรา
สิบเอ็ดโมงแบบห้าสิบสี่นาทีสี่สิบห้าวิอ่ะ
อ่ะ
มันถึงจะออกสี
ใช่ครับ <laughs> มาด้านนี้กันต่อนะครับผม อันนี้ไม่ไม่แกะแล้วนะฝั่งเนี้ย แกะยากนะครับ
รถมันใหม่
ใช่ อ่า โอเคครับ อ่า
ไปไปเจอข้างในไหม
เออเดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ
อ๋อได้ฝั่งนี้
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อน นี่ครับกุญแจ ปิดรหัสก่อน ครบนะครับ สองลูกแบบนี้นะครับผม แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเป็นพวก ชุดกระจกไฟฟ้านะครับผม อ่ารวมไปถึงด้านนู้นนะครับ เป็นปุ่มสตาร์ท มี เอ่อตัวเตือนระบบการแซงจากด้านข้างนะครับ การลื่นไถลเตือนระยะจากด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวเตือนออกนอกเลน แล้วก็ตัวดับรถอัตโนมัตินะครับ เวลาติดไฟดงไฟแดงอะไรพวกเนี้ยนะครับผม อ่าแล้วก็นี่ครับตรงนี้ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อ๋อ
สติ๊กเกอร์ คิว อาร์ Code นะครับ ยังอยู่
ใหม่มาก
นี่ครับ เกี่ยวกับการเติมลมยงลมยางนะครับผม ยังอยู่
อ่า
โอเคครับป่ะเดี๋ยวขึ้นด้านหลังได้เลย
ได้
นะครับ เดี๋ยวจะได้มาดูเลขไมล์กันด้วยนะครับ
โอ้โหเสียงเงียบมาก
ใช่ครับ ให้ดูอีกทีไหม
ได้ได้
อ่า ไมล์ฟาดนะรุ่นเนี้ย อ่าโอเค แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ไมล์ฟาด แล้วก็จะมีเป็นเนี่ยยาริสตัวนี้เลยนะ นี่พุ่งทะยานออกมานะครับผมอ่า
เลขใหม่สักหน่อย
เลขไมล์อยู่ที่ สามพัน โลนะครับ นี่ สามพัน กับอีก สี่สิบกว่าโลนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนเข้ามามัน สองพันเก้าร้อย ปลายๆ ก็วิ่งนู่นนี่นั่นนะครับผมก็อยู่ที่ สามพัน โลนะครับ อ่ะ ก็มีโหมดต่างๆให้ได้เลือกนะครับผม นี่ครับ นู่นนี่นั่น เซตตั้งค่าต่างๆได้นะครับผม อยู่ที่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ ดูค่าเฉลี่ยการ กินเชื้อเพลิงอะไรพวกนี้นะครับผมดูได้เลยนะครับ อาจจะดูไปเป็นไมล์ดิจิตอลดูอะไรก็ ที่หน้าจอเรือนไมล์นี้ทั้งหมดได้เลยนะครับผม นี่จอเครื่องเล่นขนาดใหญ่ นะครับ มี Android Auto Apple CarPlay พวกเนี้ยนะครับผมเชื่อมต่อมือถือมีเบราว์เซอร์อ่าต่างๆมีให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่อง ร้านปิดประตูกัน ของเรื่องกล้อง นะครับผมกล้องใช้งานอย่างไรบ้าง อ่าเดี๋ยวอันนี้ก่อนอันนี้ก็คือจะเป็นระบบมัลติฟังก์ชันที่เกี่ยวกับเรื่องของจอเครื่องเล่นนะครับ ถุงลมนิรภัยรอบคันนะครับผม แอร์ปรับออโต้ได้ปรับ manual ได้นะครับอ่ะสมมติเราใส่เกียร์ถอยปุ๊บ นี่กล้องมันจะติดแบบนี้ กล้องก็คือจะติด ติดข้างหลังก่อนนะครับผมอ่าเนี่ย เลือกโหมดได้นะครับผม นี่อันนี้คือจะเป็นกล้องด้านข้างทั้งสองข้างมีให้นะครับ ก็คือกล้องมีทั้งหมด
สี่ตัว
สาม สี่ตัว
กล้องหลังด้วย
สามร้อยหกสิบองศาใช่ไหม
อ่าสามร้อยหกสิบ
อ่าก็คือมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับหรือไปเป็น สาม ดี แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะมีให้ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าจะปรับเป็นสองฝั่งแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าเราแบบเออไปที่โหมดโหมดอื่นๆ เรื่องของเกียร์นะครับผมพอเราใส่เกียร์ถอยไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะยังไม่ออกออกจากโหมดกล้องไปนะ เราก็สามารถเลือกเลือกดูได้เลยนะครับผมนี่ ระยะด้านหน้านะครับเนี่ยระยะด้านหน้านะครับ หรือจะเป็นเฉพาะคันตัวรถก็ได้อ่าหรือจะเป็นแค่ด้านหน้าตรงเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับผมหรือจะดูตรงประตูสองฝั่ง
ครับ
ก็ได้เหมือนกันนะครับ สรุปแล้วคือกล้องรอบทิศทางนะครับผม อ่านี่ประมาณนี้นะครับ
ไปครับ
อ่านี่ลองดูลองให้ดูกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าขับรถแล้วมองจอตลอดนะครับลูกค้าต้องมองวิสัยทัศน์ด้านหน้าด้วยนะครับผม แต่ว่าก็โอเคนะ อันอย่างเช่นแบบสมมุติว่าเราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันพ้นไม่พ้นอะไรอย่างเงี้ยอ่าเราก็กดโหมดแบบเอามาใกล้ๆเลยอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีเนี่ย ข้างหน้านี่
มีเสียงเตือนหรือเปล่า
มีเปล่าเอ่ย เสียงเตือนยังไม่ได้ยินนะ
เออ
ไม่มีเซ็นเซอร์
เหรอ
มีแต่กล้องนะครับ
อ๋อ
ก็โอเคนะโดยรวมนะครับผม ก็สภาพนี้ราคานี้ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ผ่าน มีแบบว่าเลขไมล์น้อยๆด้วยสภาพดีๆด้วย warranty ศูนย์ก็มีให้ด้วยรับประกันหลังการขายจากทางเรา ก็มีให้อีกด้วยนะครับคันนี้ได้ไปรับรองว่าคุ้มค่ากับราคา ห้าแสนกว่าบาทแน่นอนนะครับ
โอเคครับ
อ่าไปเดี๋ยวไปสรุปกัน
ด้านล่าง
ด้านล่างนะครับ หรือว่าถ้าเราแบบนั่นไม่ชอบให้ดูกล้องตลอดเวลาก็มาเข้าแอปพลิเคชันอะไรต่างๆได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ โอเค นี่ครับเอกสาร
อยู่ครบไหม
นี่ครับคู่มือต่างๆอยู่ครบนะ อยู่นี้หมดเลย เกี่ยวกับจอเครื่องเล่นเกี่ยวกับอะไรพวกนี้นะครับ อยู่นี้ทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็ในใบอันนี้ เริ่มที่เขาออกจากศูนย์อะเดือนหกปีหกเจ็ดนะครับ ระยะหมื่นโล
อุ้ย
ตอนนี้มันเพิ่งจะ สามพัน โล ก็ใช้กันยาวๆเลยนะครับผม
อ่า
โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านล่างนะครับ ไปครับ ไปครับ
ครับพี่
อ๋อ ลืมนิดนึง นิดเดียว นิดเดียว โอ้ ข้ามเลยนะครับ ตรงฝ้าเพดานด้านบนเนี่ยนะครับผม
โอ
ก็คือ้มีตำหนิตรงนี้นิดเดียวนะครับ
ครับรอยเจอเนาะ
สวยนะ
อืม
เนี่ยรอยเจิมสวยๆเลยนะครับผม
แถมด้วย
ใช่ แล้วก็มีกล้อง กล้องศูนย์นะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับผม แล้วก็
เซนเซอร์
อ่าเซ็นเซอร์มันจะอยู่ตรงด้านนี้ทั้งหมดเลย
ครับผม
นะครับผม ไป เดี๋ยวไปสรุปกันด้านหน้านะครับอ่ะก็สำหรับคันนี้นะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เริ่มจดทะเบียนใช้งานปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ก็ราคานะครับผม ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ จะได้เป็น Yaris ตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ต Premium สีพิเศษแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาในราคาสุดพิเศษให้อีกด้วยนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจครับ ติดต่อเข้ามาได้ทุกๆช่องทางของ KRsmartCar ครับ ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับ แล้วในคลิปถัดไปครับ จะมีรถอะไรมาแนะนำกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ